กลับบ้าน เสียงพูดคุยจ๊อกแจ๊กจอแจดังระงมจนฟังไม่ได้ศัพท์ว่าใครพูดอะไรกับใครบ้าง เสียงตะโกนโหวกเหวกบอกเที่ยวรถดังอยู่เนืองๆประสบชัยชายหนุ่มเลือดที่ราบสูงแบกเป้สีดำใบเขืองเดินเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตเขาตรงไปยังเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วของบริษัทเดินรถชื่อดัง พนักงานสาวสวยยกมือไหว้อย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะไปไหนคะ ขอนแก่นครับ กี่ท่านคะ ไปคนเดียวครับ เลือกที่นั่งได้เลยค่ะสีแดงคือมีคนจองแล้วนะคะ พนักงานสาวบอกพลางชี้ไปที่จอคอมพิวเตอร์ซึ่งแสดงหน้าจอบอกตำแหน่งเบาะนั่งและหมายเลข ประสบชัยกวาดสายตาดูอยู่ครู่หนึ่งก็ชี้ไปยังหมายเลขที่ตนต้องการ รถออกสี่โมงเย็นนะคะสามร้อยสี่สิบบาทค่ะ เขาควักเงินให้พนักงานสาวตามจำนวน เมื่อรับตั๋วมาแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกเกือบชั่วโมงกว่ารถจะออกเขาจึงเดินตะเรเตเพื่อไปหาขนมกับน้ำไว้กินบนรถ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นประสบชัยหยิบมาดูก็พบว่าคนที่โทรเข้ามาคือแม่บังเกิดเกล้า ครับแม่ อยู่ไหนแล้วลูกตกลงได้กลับบ้านไหม ได้กลับครับแม่ตอนนี้อยู่หมอชิตแล้วครับ ดีแล้วลูกเดินทางปลอดภัยนะแล้วไม่ต้องซื้ออะไรกลับมาล่ะเปลืองเงิน ครับครับ ประสบชัยตอบยิ้มยิ้มพลางมองถุงของฝากในมือ หลังจากที่ได้ของที่ต้องการแล้วเขาก็เดินตรงไปยังชานชาลาตามที่ตั๋วรถบอกไว้ เขายื่นตั๋วให้พนักงานบริการหาที่นั่งให้ก่อนจะเดินตามขึ้นไปยังที่นั่งของตัวเอง เมื่อถึงเวลารถทัวร์คันใหญ่ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานี ประสบชัยนั่งเอาศีรษะแนบกับกระจกมองดูถนนและเสาไฟที่เคลื่อนตัวผ่านสายตาครู่เดียวด้วยความเย็นจากเครื่องปรับอากาศและวิวทิวทัศน์ที่มีแต่ความมืดเบื้องนอกประสบชัยก็เข้าสู่ภวังค์อย่างง่ายดาย นานเท่าไหร่ไม่รู้ที่เขาหลับไป มาสะดุ้งตื่นเมื่อรู้สึกว่าเบาะของเขาสะเทือนเล็กน้อยเหมือนมีคนทิ้งตัวลงนั่งอย่างแรง เขาผงกหัวขึ้นแล้วหันไปมองข้างกายก็พบกับแม่ลูกคู่หนึ่ง จู่ๆอากาศที่เย็นอยู่แล้วก็เย็นลงอีกแบบไร้สาเหตุ ประสบชัยกระชับผ้าห่มที่คลุมกายให้แน่นขึ้นเขาดึงมันขึ้นมาคลุมศีรษะเพราะรู้สึกแสบจมูกเนื่องจากความเย็นด้านนอก เสียงฮัมเพลงกล่อมเด็กดังแว่วมาจนทำให้เขาต้องโผล่หน้าออกมาดู หญิงที่นั่งข้างๆเขากำลังโยกตัวไปมา เด็กน้อยที่ดูแล้วน่าจะอายุประมาณขวบหรือสองขวบนั่งมองเขานิ่งด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ผู้เป็นแม่ยังคงนั่งโยกตัวไปข้างหน้าแล้วฮัมเพลงต่อไปไม่หยุดส่วนลูกนั้นก็นั่งจ้องเขาไม่กระพริบตา ประสบชัยรู้สึกว่าบรรยากาศขนาดนี้น่าขนลุกชอบกล เสียงฮัมเพลงที่ดังกังวานเยือกเย็นจากผู้เป็นแม่โดยไม่ได้สนใจว่าลูกนั้นเคลิบเคลิ้มกับท่วงทำนองนั้นด้วยหรือไม่ เออรบกวนเบาเสียงนิดนึงได้ไหมครับ ประสบชัยพูดกับคนเป็นแม่เบาๆ หญิงคนนั้นหาได้สนใจคำพูดของเขาไม่เธอยังคงโยกตัวฮัมเพลงต่อไป ประสบชัยเหลือบมองเด็กน้อยที่นั่งอยู่บนตักแม่ก็ต้องสะดุ้งใจหายวาบ เมื่อเห็นว่าขณะนี้เด็กคนนั้นยิ้มให้เขาแต่เป็นยิ้มที่ไม่น่าอภิรมย์เอาเสียเลย ริมฝีปากน้อยๆนั้นฉีกยิ้มกว้างฟันที่เรียงตัวกันอยู่นั้นไม่มีสีขาวให้เห็นมันถูกเคลือบไปด้วยคราบสีดำปนเหลืองราวกับคราบสกปรกที่ติดอยู่ตามจานชามที่ไม่ได้ล้างทำความสะอาดมานานแรมเดือน แต่ดวงตาที่ไร้แววนั้นเล่าที่น่ากลัวกว่า ปกติคนเราเมื่อส่งยิ้มให้ใครดวงตาจะหยีลงแสดงถึงความสุขแต่ดวงตาของเด็กน้อยกลับเบิกโพลงน่ากลัว ประสบชัยรีบเบียดกายชิดกับผนังรถทันทีเขาพยายามที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้ห่างจากสองแม่ลูกคู่นี้ให้มากที่สุด เขาดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงอีกครั้งนอกจากเสียงหัวใจที่เต้นโครมครามอยู่ในอกเสียงฮัมเพลงด้านนอกก็ยังดังแว่วมาเป็นระยะ เสียงราวกับมีใครกำลังเอาของแข็งหรืออะไรสักอย่างขูดไปกับตัวเบาะที่ทำจากผ้าสักหลาดเนื้อดี ประสบชัยสะดุ้งแล้วเริ่มตัวสั่นเทิ้มด้วยความกลัวเพราะมีเสียงหัวเราะชอบอกชอบใจดังอยู่ข้างหู เสียงฮัมเพลงเสียงหัวเราะเสียงขูดเบาะดังสลับกันจนเขาแทบบ้า นี่มันอะไรกันคนอื่นที่นั่งอยู่ใกล้เขาไม่มีใครรับรู้อะไรเลยหรือ อยากกลับบ้าน พากลับบ้านได้ไหม จู่ๆหญิงคนนั้นก็หยุดทำเพลงแล้วพูดขึ้นลอยๆ ประสบชัยค่อยๆโผล่หน้าออกมาจากใต้ผ้าห่มภาพที่เห็นทำเอาเขาแทบสิ้นสติ หญิงที่ก่อนหน้านี้นั่งก้มหน้าฮัมเพลงกล่อมลูกบัดนี้เธอนั่งยองๆหันหน้ามาทางเขา เส้นผมที่ยาวแต่เพียงแค่มองก็รู้ว่าสากหยาบกระด้างนั้นปกปิดใบหน้าจนไม่สามารถแลเห็นสิ่งใดได้ อยากกลับบ้าน พากลับหน่อยได้ไหม เธอถามประโยคเดิมอีกครั้ง ประสบชัยไม่ตอบเขาได้แต่จ้องมองเธอนิ่ง เกิดความเงียบขึ้นครู่หนึ่งแล้วจู่ๆเธอก็เริ่มโยกตัวมาข้างหน้าแล้วก็โยกกลับไปด้านหลังช้าๆและเริ่มฮัมเพลงอีกครั้ง แต่การฮัมเพลงครั้งนี้มีเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นปนมาด้วย ประสบชัยเริ่มมั่นใจแล้วว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เพราะไอเย็นที่แผ่ออกมาจนทำให้หนาวสะท้านถึงขั้วหัวใจและยังฮัมเพลงของเธออีกเล่ามันก้องกังวานจนน่าขนลุก เปิ๊ก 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 เสียงเหมือนมีใครเอาอะไรสักอย่างกระแทกกับด้านล่างตรงที่วางเท้าของเบาะฟังถนัดชัดเจนเขาค่อยๆก้มมองไปตรงที่ว่างข้างเท้าตัวเองช้าๆ ภาพที่เห็นคือเด็กน้อยที่ก่อนหน้านี้นั่งอยู่บนตักแม่ ตอนนี้เด็กน้อยคนนั้นนั่งเอาหัวกระแทกโครงเหล็กที่ยึดตัวเบาะให้ติดกับรถ ประสบชัยผวาตัวเข้าไปห้ามโดยลืมไปว่าสองแม่ลูกคู่นี้มีอะไรแปลกๆอยู่ เฮ้ยน้องอย่าทำมันอันตราย ยังไม่ทันที่เขาจะทันได้ถึงตัวเด็กสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น โผ เสียงที่เกิดขึ้นฟังดูราวกับว่าหัวกะโหลกของเด็กน้อยคนนั้นแตกออกมันมีกลิ่นคาวจากเลือดลอยฟุ้งขึ้นมาจนเขาต้องชะงักตัวถอยห่างหลังติดผนังรถอีกครั้ง <laughs> เสียงหัวเราะแหบแห้งเล็กแหลมดังมาจากปากที่เต็มไปด้วยคราบดำๆของเด็กน้อยคนนั้น ประสบชัยนั่งตัวสั่นงันงกความกลัวก่อกุมจนเขากำลังจะหมดสติในไม่ช้า อยากกลับบ้าน พาเรากลับบ้านหน่อยได้ไหม หญิงสาวยังคงนั่งโยกตัวไปมาและถามขึ้นด้านล่างผีเด็กก็หัวเราะชอบใจมันเอามือน้อยๆนั้นคว้านเข้าไปในรูโบของศีรษะแล้วควักเอาอะไรบางอย่างสีขาวๆออกมาจากนั้นก็ยื่นมาให้ประสบชัยพลางหัวเราะร่า ไม่ไม่ไม่เอาช่วยด้วยช่วยด้วย เขาร้องลั่นอย่างหวาดกลัวแต่แม้เขาจะส่งเสียงร้องดังเพียงใดคนบนรถกลับไม่มีใครลุกขึ้นมาดูหรือถามไถ่เพื่อให้ความช่วยเหลือทุกคนทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงเขาด้วยซ้ำ อย่าทำกับเราแบบนี้เลยนะ ขอร้อง เสียงเย็นยานครางของผู้หญิงคนนั้นก่อนที่เธอจะมีลักษณะเหมือนกำลังดิ้นรนต่อสู้อย่างสุดกำลัง มีเสียงเหมือนคนกำลังขาดอากาศหายใจดังออกมาจากปากเธอเป็นระยะ แล้วเธอก็นิ่งไปเด็กน้อยลุกขึ้นเกาะขาแม่ที่กึ่งนั่งกึ่งนอนพิงเบาะไว้ทำท่าไร้เดียงสาเหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆเด็กคนนั้นก็ใช้มือปัดป่ายไปในอากาศดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งก็คอพับลิ้นห้อยนอนนิ่งสนิทอยู่ตรงพื้นข้างเท้าประสบชัยนั่นเอง นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นภาพความตายระยะประชิดนั้นทำให้เขาสิ้นสติไปในทันทีกระทั่งมาสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อพนักงานมาเขย่าตัวปลุก คุณคะ คุณ ถึงขอนแก่นแล้วค่ะ เขาทะลึ่งตัวขึ้นอย่างตกอกตกใจ หันซ้ายแลขวาก็เห็นผู้คนสี่ห้าคนกำลังทยอยเดินลงจากรถ บางคนหันมามองหน้าเขาอย่างแปลกใจ เขาเดินลงจากรถด้วยความมึนงง นี่เหตุการณ์ที่เขาพบเจอบนรถคือความจริงหรือความฝันกันแน่ ใครกันที่จะให้คำตอบได้ เออ ขอโทษนะครับ ผมขอถามอะไรหน่อย ประสบชัยหันไปหาพนักงานสาว เขาตัดสินใจเล่าเรื่องสองแม่ลูกที่เจอเมื่อคืนให้เธอฟัง จากนั้นก็ถามว่าเธอพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ตอนแรกเมื่อได้ยินสิ่งที่ประสบชัยเล่า เธอหน้าเจือนลงทันที แต่แล้วก็ชักสีหน้ากลับมาเป็นปกติ เธอปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่เคยมีใครตายบนรถคันนี้ เขาดูท่าแล้วคงไม่ได้อะไรเพิ่มเติม ที่สุดก็เดินเลียบข้างรถมองหารถโดยสารเพื่อกลับเข้าบ้าน จังหวะที่กำลังเดินอยู่นั้นก็เกิดความรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาอยู่ จึงเงยหน้ามองขึ้นไป เขาเห็นแม่ลูกคู่นั้นเอาหน้าแนบกระจกมองเขาอยู่ ทีแรกเขาตกใจผงาเล็กน้อย แต่แล้วจากความกลัวก็เกิดเป็นความสงสารขึ้นมาจับจิต มีเสียงดังแว่วมาอย่างไร้ทิศทาง ราวกับมีคนพูดอยู่ข้างหูเขา อยากกลับบ้าน ช่วยด้วย อยากกลับบ้าน ภาพของสองแม่ลูกที่ทำตาละห้อยอย่างน่าสงสารนั้น ถูกทาบทับด้วยเงาสะท้อนของป้ายไฟที่บอกชื่ออำเภออำเภอหนึ่ง ประสบชัยนิ่งมองอยู่ครู่ก็ถามขึ้นลอยๆ นั่นใช่บ้านคุณสองคนไหม ถ้าใช่ผมจะไปที่นั่น มากับผมนะ ผมจะไปส่ง สองแม่ลูกเผยรอยยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป ประสบชัยเดินตรงไปที่คิวรถตู้ ตีตั๋วไปยังอำเภอที่เห็นในเงาสะท้อนทันที ไปเปือยน้อยครับ สามคน ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง พนักงานขายตั๋วมองหน้าเขางงๆ ก่อนมองไปด้านหลังของเขา แล้วทำท่าราวกับกำลังหยอกล้อกับเด็กอยู่ เมื่อได้รับตั๋วแล้ว เขาก็หันหลังเดินตรงไปขึ้นรถทันที เดี๋ยวค่ะ พนักงานขายตั๋วลองเรียก ครับ ฝากให้ลูกชายด้วยนะคะ น่ารักเชียว พนักงานขายตั๋วยื่นขนมให้หนึ่งซอง พลางทำท่าโบกไม้โบกมือไปยังความว่างเปล่าด้านหลังประสบชัย ทีแรกเขาก็สับสนเล็กน้อย แต่เมื่อจับต้นชนปลายได้ ก็ยิ้มแล้วรับขนมมา นั่งรถไม่นานก็มาถึงจุดหมาย เขาลงที่สถานีประจำอำเภอ แล้วพูดลอยๆกับตนเอง พามาส่งแล้วนะ เขาเดินตรงไปที่ต้นไม้ใหญ่ข้างสถานี วางขนมและข้าวกล่องกับน้ำดื่มที่เพิ่งซื้อมาจากร้านค้าแถวนั้นลง กินซะนะ ถึงบ้านแล้วนะ ผมกลับก่อน แม่รออยู่ เขาพูดกับความว่างเปล่า จู่ๆก็มีลมอ่อนๆพัดผ่านกายให้รู้สึกหนาวเย็นเพียงชั่วครู่ มีเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขดังแว่วมา แล้วจางหายไปกับสายลม ประสบชัยถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เขาได้พบหน้าแม่บังเกิดเกล้าที่ไม่ได้เห็นหน้ากันมาเกือบปี ที่บ้านระหว่างที่เขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าตั๋วรถตู้โดยสารที่เขาจำได้ว่าขยับทิ้งไปแล้วก็ร่วงออกมาจากกระเป๋าเสื้อเขาหยิบมาดูก็เห็นว่าเป็นเลขที่นั่งของเขาใบเดียวส่วนของสองแม่ลูกนั้นหายไปแล้ว แม่ซื้อหวยเลขนี้ให้หน่อย ประสบชัยร้องเรียกผู้เป็นแม่ก่อนจะเดินไปบอกเลขที่ต้องการสายๆเขาก็ได้ลอตเตอรี่เลขนั้นตามที่ใจหมายเขาไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้เขาซื้อเลขนี้แต่มันก็ถูกรางวัลเมื่อถึงวันหวยออกได้เงินหลายหมื่นบาททีเดียว ประสบชัยนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้มาไปทำบุญให้สองแม่ลูกอีกส่วนหนึ่งแบ่งให้แม่และเอาติดตัวเดินทางกลับกรุงเทพ ทุกวันนี้เขาก็ยังทำบุญให้สองแม่ลูกคู่นั้นทุกครั้งเมื่อมีโอกาส แม่ลูกผู้น่าสงสารแม่ลูกที่เขาพบโดยบังเอิญแม่ลูกที่เขาพาไปส่งบ้านและให้โชคกับเขาเป็นการตอบแทน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ กลับบ้านขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ